นิทานเรื่องมั่นใจอีกนิดนะคนดี ตอนที่พีทยังตัวเล็กกระจิดริด พีทแทบรอไม่ไหวที่จะได้เข้าโรงเรียนลูกเป็ด ทุกวันพีท พลับ และเฟิร์นจะเฝ้ามองลูกเป็ดที่โตกว่าเดินเตาะแตะไปกลับจากโรงเรียนลูกเป็ดลำธารต้นหลิว ลูกเป็ดเหล่านั้นดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ละตัวมีกระเป๋านักเรียนของตัวเอง พีทอยากเป็นแบบนั้นบ้าง วันหนึ่งขณะที่พีทกำลังช่วยแม่ทำบิสกิตของโปรด แม่ก็กอดพีทแน่นและพูดว่า พีท ตอนนี้ลูกโตพอจะเข้าโรงเรียนลูกเป็ดแล้วนะจ๊ะ ขนของพีทพองด้วยความภูมิใจ ผมจะมีกระเป๋านักเรียนของตัวเองไหมครับแม่ พีทถาม มีสิจ๊ะ เป็นกระเป๋าใบพิเศษของลูกโดยเฉพาะเลย แม่ยิ้ม แต่ตอนซุกตัวนอนในรังคืนนั้น พีทนึกภาพวันแรกของการไปโรงเรียน แล้วหัวใจดวงน้อยก็เต้น ตึกตัก ตึกตัก ขณะเบียดเข้าไปใกล้ขนนุ่มอบอุ่นของแม่อีกนิด พีทก็รู้ตัวว่าพีทยังไม่อยากไปโรงเรียนลูกเป็ด รอจนกระทั่งโตเป็นเป็ดแก่ๆก็ยังได้ วันนี้ลูกเป็ดนักเรียนใหม่ที่ลำธารต้นหลิวก็กลัวกันทั้งนั้นแหละจ้า แม่พูดอย่างอ่อนโยน พร้อมกับคล้องกระเป๋าเข้าปีกของพีท วันแรกของการไปโรงเรียนเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มาก แต่พีทไม่แน่ใจว่าตัวเองจะก้าวออกไปสักก้าวไหม เท้าของพีทขยับไม่ได้ ไปแล้วลูกจะสนุกเองละจ้า ลูกเป็นเป็ดน้อยผู้กล้าหาญของแม่ แม่ยิ้มพร้อมกับต้อนพีทเบาๆ ไปตามทางเดินหินเข้าสู่โรงเรียน ขณะที่พีทวางกระเป๋านักเรียนลง ก็เห็นอะไรบางอย่าง บางอย่างที่คุ้นเคย ขนเส้นเล็กที่สุดและนุ่มที่สุดของแม่ แม่ใส่เอาไว้เพื่อให้รู้ว่าแม่ไม่เคยอยู่ห่าง แล้วพีทก็รู้สึกกล้าพอจะก้าวใหญ่ๆต่อไป จนเจอที่นั่งบนเสื่อดอกบัว ฉันชอบขนของเธอจัง เป็ดน้อยข้างๆพีทกระซิบ เช้าวันนั้นผ่านไปอย่างสนุกสนานด้วยการจับคู่เต่าทอง นับดักแด้ และกระโดดข้ามใบบัว จนกระทั่งคุณครูตบปีก เรียกนักเรียนเป็ดน้อยมานั่งให้เรียบร้อยเพื่อกินอาหารกลางวัน พีทกับแม่กินอาหารกลางวันด้วยกันทุกวัน จู่ๆแม่ก็ดูเหมือนอยู่ห่างไกลออกไป แต่เมื่อพีทหยิบกล่องอาหารกลางวันออกจากกระเป๋าใบพิเศษ ก็เห็นว่าแม่ใส่ของกินทั้งหลายที่พีทชอบมาให้ บิสกิตแสนอร่อย4 ชิ้น ชิ้นหนึ่งให้พีท ชิ้นหนึ่งให้พลับ ชิ้นหนึ่งให้เฟิร์น และมีเผื่ออีกชิ้นหนึ่งไว้ให้เพื่อนใหม่ด้วย หลังกินอาหารก็ถึงเวลานอนกลางวันใต้ต้นหลิว พีทแอบดูในกระเป๋า หวังว่าแม่จะไม่ลืมผ้านุ่มอุ่นของพีท แม่จำได้จริงๆด้วย ต่อมานักเรียนเป็ดน้อยก็ทำของขวัญให้พ่อกับแม่ ระบายสีด้วยเท้า ร้อยสร้อยดอกเดซี่ และตกแต่งกิ่งไม้ เมื่อถึงเวลากลับบ้าน พีทเสียบกิ่งไม้ลงในกระเป๋าอย่างระมัดระวัง และวิ่งไปตามทางเดินหินอย่างมีความสุข เข้าสู่อ้อมกอดอันนุ่มนวลและอบอุ่นของแม่ ขณะอิงแอบอยู่กับแม่ในรังคืนนั้น พีทคิดถึงวันแรกของการไปโรงเรียน แล้วหัวใจก็เต้น ตึกตัก ตึกตัก ด้วยความตื่นเต้น พีทรอแทบไม่ไหวที่จะได้รู้ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างที่โรงเรียนลูกเป็ด